<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองให้พี่พึ่งลองทำเป็นชื่อโอดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหน นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ยอยู่ด้านนี้ด้านนี้ <laughs> นี่ที่พี่พึ่งทำให้เรานะฮะทำเป็นชื่อโอ ไวมาก ประมาณ ไม่ถึงห้านาทีได้
ค่ะ
เสร็จแล้วอันนี้ เท่าไหร่ครับอันนี้ประมาณถ้าขายอยู่
ถ้าขายอยู่ก็ประมาณ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ค่ะ ถ้ายาวขึ้นก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาท
อืม
ค่ะ แล้วแต่ความยาวของชื่อ
แล้วแต่ความยาวของชื่อรูปทรงนะครับ อันนี้ให้เลยนะ
ให้เลยค่ะ
เอ้ยขอบคุณครับ
<chuckles>
จริงๆเราอยากได้ของฟรี จริงๆเราอยากได้ของฟรี เห็นบอกว่าเห็นโอเห็นสังเกตจะมีสายยางที่บอกว่ามีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็แล้วแต่ว่าเราลูกค้าจะเลือก
ใช่
อ่าถ้าอย่างถ้าอย่างใช้เส้นใหญ่อย่างเงี้ยครับ
บาง
มันราคามันจะแตกต่างจากเส้นเล็ก
ก็ราคาก็จะสูงขึ้น เพราะขนาดของลวดก็จะต้องใหญ่ขึ้นด้วย
อืม
ค่ะ
อืมครับ
แล้วความแข็งของลวด ความแข็งของสายยางมันก็จะเพิ่มมากขึ้น
อืม พี่พี่พึ่ง
ค่ะ
อ่า เอาเอาเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นตัววัดที่ว่าเราจะต้องแบบตั้งราคาของว่าชิ้นนี้เท่านี้ชิ้นนี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งเลยก็คือความยากง่าย
ความยากง่าย
ค่ะ
มีอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็วัสดุที่มันแพงขึ้น
อืม
ค่ะ ก็มีเหมือนกัน
อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นของ handmade ที่ทำเนี่ยราคาเนี่ย ไม่อยากให้ทุกคนได้เกี่ยงราคา เพราะมันเป็นของ
ค่ะ
handmade ที่ทำขึ้นมาซึ่งแบบว่า สวยงามและทำกับมือด้วยเออนะครับ
ค่ะ
มีชิ้นไหนไหมฮะที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดเลย
เป็นหุ่นยนต์
หุ่นยนต์
เป็นพวก Alien Predator
อืม
ค่ะ
จะสั่งเยอะไหมครับพวก
มอเตอร์ไซค์ chopper
พวกนี้จะสั่งเยอะไหม
สั่งเยอะค่ะ
อ๋อคือเขาสั่งเพื่อที่จะไปขายต่อ
ใช่ค่ะ ก็คือเขาชอบแนวนี้ แล้วเขาก็อยากจะขายแนวนี้ ก็จะมาสั่ง
อ๋อ เขาจะสั่งพี่พึ่งไป
ค่ะ
ว่าเป็นแนวนี้
ค่ะ
เอาแบบนี้เท่านี้
ใช่ บางคนก็มาสั่งโลโก้ร้าน
เออรับ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเออก็รับทำไป
ค่ะ รับทำค่ะ
ชิ้นใหญ่สุด คืออะไรขนาดไหนพี่
เอเลี่ยนค่ะ
เท่าไหน
ใหญ่เท่าคนน่ะค่ะ
ใช้ลวดเนี่ยนะพี่
ใช่ค่ะ
เอเลี่ยนเท่าคน
เท่าคนค่ะ
เฮ้ยพี่จะไม่ต้องใช้เวลาเป็นปีเหรอแล้วทำตัวนั้นนะตัวหนึ่งอ่ะ
เป็นเดือนค่ะ
เอาเป็นเดือนเนอะ
เป็นเดือน
โอ้โห
ค่อย ๆ ทำ
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่อย ๆทำ
มันยากไหมฮะ
ยากค่ะ เพราะว่า
รายละเอียดมันเยอะมากนะพี่
ใช่ รายละเอียดเยอะ แล้วมันต้องได้สัดส่วนด้วย
อืม คนทั้งคนเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้ลวดเส้นเนี่ยนะพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วก็อยากไปดูของจริง แต่ว่าคง ไม่มีให้ดู
อาจจะเป็นงานกาชาดงานย่าโมอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปแน่นอนงานกาชาดงานย่าโมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับมีจะพัฒนาไปในรูปแบบอื่นๆไหมฮะ
ค่ะ ก็จะมีขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
มีคิด ในหัวไหมครับว่าเราจะประดิษฐ์เป็น อย่างงู้นอย่างนี้
ถ้า ถ้าจะ คิดเพิ่มเติมนี้ก็อาจจะดูตามกระแสด้วย
อืม อืม
ว่าช่วงนี้เขานิยมอะไรหนังเรื่องอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะตามภาพยนตร์ตามเกม
อ๋อ มีทำเป็นรูปคนไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่
มี
ที่ไม่ใช่เอเลี่ยนเลยอ่ะ
ที่ไม่ใช่เอเลี่ยนใช่ไหมคะ มีค่ะมีเป็นคน ตกปลาอะไรอย่างเงี้ยคลาสสิกคลาสสิก
อ๋อคลาสสิกเอาคลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิก
ถ้าเป็นรูปคนได้มันอยากจะทำเป็นหน้าแบบโอบ้างเลย คงแย่คงแย่ อ่ะถามพี่พึ่งก่อนว่าเคยประกอบอาชีพอย่างอื่นไหมครับหรือว่ามายึดอาชีพนี้เลย
เคยเหมือนกันแต่นานมากแล้วอะค่ะก็พอมาเจองานนี้มีความรู้สึกว่า ใช่
มันเป็นตัวเองที่สุด
มันเป็นตัวเอง
อืมเคยผ่านช่วงอุปสรรคของของการประกอบอาชีพไหมพี่ว่า ท้อแท้ใจเนื้อประกอบอาชีพอะไรอย่างนี้
เคยเจอปัญหาแต่ก็ไม่เคยท้อแท้
อืม
เหมือนกับเราทำทุกอย่างถ้าเกิดเราทุ่มเท อย่างงานลวดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งเลย
อืมครับ
หรือว่าอาชีพอะไรก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งเลย
อืม
เราต้องมีการแก้ปัญหามีทุกสิ่งทุกอย่างใช้เวลาค่ะ
อืม ใช้เวลา
ค่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกัน
โอ้เนาะกว่าจะมาเป็นได้ขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ
คือคุณผู้ชมต้องใช้เวลานะคือความอดทนนะมันต้องมีนะเออนะครับอ่ะสุดท้ายครับอยากให้ฝากคุณผู้ชมหน่อยสำหรับร้าน
ค่ะ
ของเราหน่อยละกันนะว่าขายที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรสามารถติดต่อได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะก็ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้
ครับเว็บไซต์อะไร
ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ โฟร์ handmade ดอท คอม นะคะ
อืม
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง แล้วก็ตอนนี้ขายประจำอยู่ที่ตลาดเซฟวัน แล้วก็มีตลาดที่มทสด้วยตลาดนัดที่มทส
อ่า ก็ไปเจอกันได้แล้วกันสำหรับใครที่ไปเดินแถวเซฟวันหรือว่าตลาดนัดของมทส
ค่ะ
อ่าไปเจอ
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธที่มทส
ค่ะ
แล้วนอกนั้นอยู่ที่เซฟวันเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปอุดหนุนกันนะครับอยากได้รูปแบบไหนอยากได้เป็นมอเตอร์ไซค์เรเลี่ยนหุ่นยนต์สลักเป็นชื่อแบบนี้ก็ได้เอาไปให้แฟนของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปติดตามกันได้ที่ตลาดเซฟวันก็คือขายตั้งแต่ช่วงเย็นเลยล่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็รอได้
ค่ะรอรับได้เลย
รอรับได้เลยนะของแบบร้อนๆออกจากมือของพี่พึ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะเขาเรียกว่ารับไปขาย
ค่ะ
เราก็มีบริการนี้ให้ด้วยเอาละครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่พึ่งด้วยนะครับที่มาพูดคุยกับเราด้วยนะครับเอาอาชีพดีๆอาชีพเสริมแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ติดตามชมหลักธรรมคำสอนดีๆ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยพระมหาจิรวัฒน์ จิรวัฒโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าสารวัน ในรายการสุขใจได้ธรรม ทาง เค ซี Variety เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบนาที และทาง เค ซี วัน เวลา สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เริ่ม หนึ่ง กันยายนนี้
คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้
เราท่านเคยได้ยินกันมาโดยตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าคุณทำหรือยังคืออโหสิเลี้ยงมันในสมองให้โตขึ้น แค่นี้นั่นเอง
ปลุกพลังบวกของตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน
English Express.
Yes. Tell me something one.
เอาอะไรครับ